ตอนนี้มา อยู่ตรงหน้านี่ก็คืออุปกรณ์ที่จะใช้ทำยานะครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นถามก่อนว่าแต่ละชิ้นนี่คืออะไรบ้างครับอย่างอย่างตัวที่เป็น
ค่ะ อันนี้จะเป็นเอ่อ
ด้าม
แม่พิมพ์ค่ะ ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายของการปรุงยาหอมนะคะเราเรา
ครับ
เราให้มานำเสนอให้ดูบางส่วน ก็เป็นส่วนที่ว่าเราปรุงยาหอมเสร็จแล้ว
อืม
แล้วก็เราจะต้องมานำยาหอมซึ่งเราปั้นมาเป็นก้อนกลมๆแบบนี้นะคะ
อืม
ให้อยู่ลักษณะของเป็นเม็ดนะคะ วันนี้เราก็จะทำเป็นยาหอมสุรามฤต ค่ะ
อ๋อครับ
ซึ่งเวลาที่เราทำเป็นเม็ดเนี่ยมันจะต้องมีส่วนประกอบก็คือว่าหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นแม่พิมพ์
แม่พิมพ์
คืออย่างสมัยนี้ก็เวลาจะเป็นเม็ดก็จะเป็นแม่พิมพ์ที่แบบว่าเป็นตอกๆออกมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยก็เป็นแม่พิมพ์แบบนี้ค่ะ แล้วก็ทำทีละเม็ด นี่ทำจากทองเหลืองก็เหตุผลที่ใช้แม่พิมพ์เพราะว่าหนึ่งคือเพื่อที่ว่า
อืม
เอ่อ กำหนดหรือว่าควบคุมปริมาณของเม็ดยาในแต่ละเม็ดให้มันมี
อืม
เอ่อ น้ำหนักหรือว่าขนาดเนี่ยไม่ ไม่ได้แตกต่างกัน แล้วก็จะมีอันนี้ก็จะเป็นน้ำดอกไม้เทศ น้ำดอกไม้เทศก็จะเป็นส่วนประกอบของยาเหมือนกัน
ครับ
คือ เอ่อ มีกลิ่นหอมแล้วก็มีสรรพคุณคือ เอ่อ ช่วยให้ยาเนี่ยมีฤทธิ์แล่นเร็วขึ้น
อ๋อ
คือยาที่มีสรรพคุณอยู่แล้ว เจอน้ำดอกไม้เทศเข้าไปเนี่ยก็เห็นผลได้เร็วมากขึ้นค่ะ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น เอ่อ ตัวยาแล้วก็มีทองคำเปลว ทองคำเนี่ยเป็นธาตุวัตถุอย่างหนึ่ง
อืม
แล้วก็มีสรรพคุณ เอ่อ เป็นยาเย็นช่วยลดไข้บำรุงสมานผิวพรรณให้ชุ่มชื่น
เริ่มขั้นตอนแรกเลยฮะ
ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ เอ่อ จากยามันจะเป็นก้อนอย่างเงี้ยเหมือนกับดินน้ำมันอะนะคะเราก็จะมา
ครับ
เอ่อ ใช้น้ำดอกไม้เทศเนี่ยเป็นกระสายยาคือนิดนึงให้มันพอที่จะปั้นเป็นก้อนได้ เออปั้นเป็น
อืม
ลงอัดลงไปในแม่พิมพ์ได้นะคะ
ครับ
หนึ่งเม็ดแล้วเราก็จะ เคาะ
อืมทีละเม็ดทีละเม็ดไปเรื่อยๆครับ
ร่วงลงมา ทีละเม็ดค่ะ แต่ว่ายังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องมีการปั้นเป็นเม็ดกลมแล้วก็หุ้มด้วยทองคำเปลว
อ๋อตอนแรกนี่คือขั้นตอนแรกเป็น
ขั้นตอนแรกจะเป็นเม็ดกลมแบน
เม็ด กลมแบน
ค่ะ
อืม
พอปั้นเป็นเม็ดกลมๆเสร็จแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะมาถึงขั้นตอนสุดท้าย
ครับ
ซึ่งก็ เอ่อ จริงๆก็ค่อนข้างต้อง ต้องใช้เวลากว่าจะทำได้นะคะ เพราะว่ามัน เอ่อ ทองคำเปลวเนี่ยมันจะ เบามาก มันจะเขาเรียกว่าอะไรคะ
อืม
มัน
มันบาง
บางเบาแล้วก็
ขาดง่าย
ขาดง่ายติดมือเราก็ง่ายมากเงี้ยค่ะ
อืม แผ่นหนึ่งนี่ห่อได้กี่เม็ด
แผ่นหนึ่งจะใช้ได้ประมาณสองเมตรครึ่งถึงสามเมตร
อ๋ออ๋อมีครึ่งหนึ่งก็ผสมแผ่นใหม่ต่ออืม
ใช่ค่ะผสมแผ่นใหม่ต่อได้เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ เราก็จะใช้ นิ้วโป้งกับนิ้วนางหยิบเพราะว่าเขาบอกว่านิ้วนางเป็นนิ้วที่น้ำหนักมือเนี่ยเบาที่สุด
อ๋อ
ค่ะก็วางลงไปแล้วก็
ถึงตอนนี้แล้วต้องไปทำไงต่อฮะตากแดด
ก็เราก็จะตากค่ะคือเป็นเหมือนกับเอ่อตากยังไม่ตากแดดเลยนะคะเราจะต้องตากเหมือนกับว่าผึ่งลมให้มันแห้งก่อนแล้วก็
ครับ อืม
เอ่ออีกสักอีกวันหนึ่งเนี่ยก็ค่อยไปตากแดดอ่อนๆแล้วก็เก็บ
อืมแล้วก็เก็บบรรจุขวด